ค่ะเรายังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะต้องบอกว่าพื้นที่จังหวัดยะลาก็ได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่แล้วก็เป็นวงกว้างเช่นเดียวกันค่ะสัตว์เลี้ยงก็ได้รับผลกระทบนะคะทางด้านของสุขภาพของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมองข้ามทางด้านของนายกเทศมนตรีนครยะลานะคะหรือเทศบาลนครยะลาค่ะก็เร่งเปิดคลินิกสุขภาพสัตว์นะคะเยียวยาทั้งในส่วนของน้องแมวแล้วก็น้องหมาหลังวิกฤตน้ำท่วมให้บริการฟรีค่ะ สถานการณ์อุทกภัยในเขตเทศบาลนครยะลาไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงแค่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเท่านั้น แต่ยังกระทบต่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยง หลังน้ำลดค่ะนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาก็เล็งเห็นความสำคัญนี้ จึงได้นำทีมคณะผู้บริหารและงานสัตวแพทย์ค่ะ เปิดคลินิกสุขภาพสัตว์ ดูแลประเมินอาการป่วยเบื้องต้นให้กับสัตว์เลี้ยงของพี่น้องชาวยะลา โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สัตวแพทย์หญิงอมรรัตน์จิตประวัตินายสัตวแพทย์ปฏิบัติการเปิดเผยว่าหลังเหตุการณ์น้ำท่วมสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่ค่ะมักมีอาการป่วยเช่นไอนะคะไข้เป็นหวัดและท้องเสียซึ่งทางคลินิกค่ะได้จัดบริการดูแลเบื้องต้นอย่างเร่งด่วนเช่นการฉีดยาให้ยาฆ่าเชื้อและการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านอกจากนี้ยังมีบริการฉีดป้องกันเห็บหมัดและการรักษาตามอาการอื่นๆอีกด้วยในส่วนของอาการป่วยที่พบส่วนใหญ่คือเป็นไข้มีน้ำมูกอาเจียนและท้องเสียซึ่งได้ให้การดูแลตามอาการอย่างดีที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเจ้าของสัตว์เลี้ยงค่ะสำหรับบริการนี้นะคะเปิดให้เฉพาะเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลนครยะลาเท่านั้นโดยจะเปิดให้บริการไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะที่คลินิกสุขภาพสัตว์ภายในสำนักงานเทศบาลนครยะลาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและช่วงบ่ายค่ะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาหยุดวันเสาร์อาทิตย์และทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ